สวัสดีครับวันนี้มาฉีด <coughs> เก้าเกษตรนาโนสองสูตรนะครับ สูตรสามสูตรหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็เรากำลังฉีดอยู่นะครับ เป็นสวนกาแฟครับ นะ เพื่อ บำรุงต้นนะครับ ถึงจะมีหมากอยู่แต่เราก็ยังต้องใช้ ตัวบำรุงใบบำรุงต้นด้วยนะครับนะครับเพื่อฟื้นฟู ถือว่าเป็น ต้นกาแฟที่ เขาเรียกว่า <coughs> โทรมพอสมควรนะครับ ตอนนี้กำลังฉีดอยู่นะครับ หนึ่งพัน ลิตรครับ ในการที่เราใช้อยู่ น้ำนะครับ นี่ฮะ เป็นกะติมอครับกาแฟต้นเตี้ยนะครับ แล้วก็ฝาสีส้มครับ ใบกูดใบหงิกนะครับเป็นเชื้อรา ตรงนี้จะมี สวนทุเรียนด้วยนะครับมีต้นทุเรียน ปลูกแทรกอยู่ด้วย ผลิตภัณฑ์เก้าเกษตร นาโน ฉีดตอนเช้าครับ แปดโมงเก้าโมงถึงเที่ยงนี่ครับประมาณนี้นะครับเพื่อ ปากใบของกาแฟ <coughs> ได้เปิดนะครับ ก็ <coughs> รอดูผลดูครับว่าการฉีดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ของเราเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ เนี่ยสามารถฉีดโดยที่ไม่ปิดจมูกได้เลยนะครับ คนฉีดก็บอกว่า นะครับ ฉีดสบายป่ะครับไอ้
สบายสบาย
บ่มีกลิ่นเนาะ
เอ้ยขึ้นกินเลย
เออสบายเลย
แห้งที่ยาเขา
เออบ่คือยาเขาเนาะ
ยาเขาแห้งดีเขาฉีดกันโอ้
เออ
ฉีดทำเนียน
คนคนที่ตายก่อนเพียแม่นบ่
คนที่ตายก่อน
เออ นี่ครับ ยืนยันจากคนฉีดเลยนะครับว่าไม่มีกลิ่นนะครับ สบายสบายนะครับ หลายๆท่านก็กลัวว่ามันจะเหม็นจะไอ้นี่นะ นะฮะ <coughs> ปรากฏว่าไม่มีกลิ่นนะฮะทั้งสองสูตรนะครับใส่น้ำพันลิตรครับ ฉีดตอนเช้าๆครับปากใบเปิดนะครับ ก็รอดูผลงานกันครับว่าเก้าเกษตรเขาเอ่อเก้าเกษตรนาโนนะครับ ปุ๋ยเก้าเกษตรนาโน หรือเก้าเกษตรชนิดน้ำนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะครับ ที่เราฉีดไปแล้วจะเกิดผลยังไงบ้างนะครับ จะฟื้นฟูสวนที่มันโทรมๆได้ไหมนะครับ นี่ นะฮะ รอติดตามนะครับ ก็ทุเรียนก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือทุเรียนนะครับ แต่ปัญหาเกษตรกรใน ย่านนี้เขาบอกว่าฉีดแล้วนะ นะครับเขาไม่สามารถที่จะรับกลิ่นต่างๆกลิ่นเคมีต่างๆนะครับคนฉีดนี่ก็ เขาบอกฉีดวันนี้ต้องฝึกฟักฟื้นนะฮะฟักฟื้นเป็น สองสามวันเลยนะครับเพราะกลิ่นมันแรงมากนะครับแต่ของเราไม่มีกลิ่นเนี่ยสำคัญนะครับนะ เขาบอกฉีดสบายๆเลยนะครับ นะฮะ นี่เป็นครั้งที่สองนะครับฉีด ฝาสีส้มเข้าไปด้วยนะครับเพราะฝาสีส้มนี่แก้เชื้อรานะครับแก้เชื้อรา ก็ต้องเข้าใจกับเกษตรกรนะครับเกษตรกรในช่วงนี้นะครับฝนมันไม่มีนะครับเราจะใส่ปุ๋ยเม็ดไม่ได้นะครับเพราะปุ๋ยเม็ดเนี่ย มันละลายด้วยความชื้น ละลายด้วยน้ำน้ำฝนมาชโลมลงมานะครับมันถึงจะ เกิดผลนะครับแต่หน้าแล้งนี่ครับ ก็ต้องใช้ ปุ๋ยน้ำครับนะอาหารทางใบอาหารเสริมทางใบเนี่ยครับไม่ใช่ว่าเราเก็บหมากผลแล้วนะครับ มันต้อง ปล่อยทิ้งไว้จนกว่าจะถึงหน้าฝนค่อยใส่ปุ๋ยค่อยดูแลมันไม่ใช่นะครับเราต้องดูแลตลอดนะครับเพราะว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ พี่น้องอยู่ทางสปป.ลาวพี่น้องอยู่ทาง เขตที่ ปลูกพืชนะครับกินหมากกินผลนะครับหวังหมากหวังผลไปขาย พี่น้องก็อย่าลืมกันแล้วกันครับเบิ่งแง่งมันนำนะครับบ่แม่นปล่อยปละละเลยมันนะฮะ นี่ก็เป็น ผลพวงนะครับ เวลาอยากได้ดอกได้ต้นอยากได้หมากได้หน่วยมันนะครับบ่เต็ม ที่นะครับก็เลยเกิดปัญหาฉะนั้นแล้วพี่น้องอย่าลืมกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อ่าดูแลมันคืออ่าหักมันมันก็หักเฮาคือกันครับมันก็ให้ดอกให้ผลพี่น้อง เต็มที่นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณสุขุทุกคนครับติดตามรับชมนะครับ ช่อง หนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวีนะครับ ทุกคลิป ที่เฮ็ดไปเบิ่งนะครับ ทุกคลิปที่ผม <coughs> นำมา ลงในช่องนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ นี่ครับ คนฉีดบอกสบายนะ <laughs> เออสบายแม่นบ่อ้ายบัดนี้
สบายสบาย
เออบ่ต้องปิดหูดังบ่ต้องเวียนหัว เออ นี่ครับน้ำพันลิตรนะครับ ที่ท่านเห็น ฉีด ลากจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ ท่านจะเห็นนะครับ นะตอนเช้าๆค่อนข้างลมลมค่อนข้างจะแรงหน่อยนะครับ ขอบคุณครับนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณ เอฟ ซี ของช่องนะครับที่ให้การสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่ เรามาบุกพื้นที่เกษตรนะอำเภอปากช่อง แขวงจำปาสักนะครับ มาดูแลเกษตรกร ที่ ซื้อผลิตภัณฑ์เราไปแล้วนะครับมาให้คำแนะนำเกษตรกร ครับขอบคุณทุก ท่าน เดี๋ยวความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะเอามาเอาลงให้พี่น้องได้ รับทราบกันว่าผลการฉีด เก้าเกษตรนาโนแล้วเป็นอย่างไรครับคอยติดตามครับสวัสดีครับ